ทางนั้นแหละ
มาแล้วครับ
เจ็ดหกครับ
ขบวน
ไหนครับเนี่ย
รถด่วน ดีเซลราง
อ๋อ บางปะอินนี่เองครับผม
ขบวนที่
ก็ปีที่แล้วก็มาครั้งหนึ่ง
เจ็ดสิบหก กำลัง
ปีที่แล้วไลฟ์สดตั้งแต่
จะ เข้าจอด
มานี่เลย
สถานีอยุธยา
ก็นี้มาเรื่องนี้มาลูกน้องเขาทักมาก็เลยมา
ในชานชาลาที่สามนะครับ
หนูหนูหนูหลบหลบมาตรงนี้ก่อนเอออันตรายอันตรายหรืออยู่ฝั่งนี้ก็ได้
อย่า
เออ
ยืน
นั่งตรงนี้ก็ได้
นอกเส้น
ขบวนรถด่วนดีเซลราง
เชื่อผิด โอ้ยโทษโทษโทษเอาตรง
ที่เจ็ดสิบหก จากต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ รถดีเซลรางนะครับ อ่าขบวนเลขที่เจ็ดสิบหกนะครับ
กำลังจะเข้ามาจอด ใน ชานชาลาที่สามนะครับ
ครับ
จอดสถานีอยุธยานะครับผม
รับ ขบวน
วันนี้ใช้
รถด่วนนะครับเจ็ดสิบหกรับส่งผู้โดยสาร
รถดีเซลราง เอ็น เค เอฟ
จาก
กสข
สถานีต้นทางหนองคายปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ทำขบวนมานะครับ
เจ็ดนะครับ
ไปแล้วนะครับ ขบวนที่เจ็ดสิบหก วันนี้เปลี่ยนทางล่องเข้าไปจอด ในชานชาลาที่ สองนะครับ ไม่ได้เข้าในชานสามนะครับผม คงเข้าจอดในชานสองหยุดรับส่งผู้โดยสารนะครับ